สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจ่ามนตรีเพื่อนซี้เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นอดีตข้าราชการที่ลาออกมาทำการเกษตรอย่างเต็มตัวนะครับ มีความเชี่ยวชาญในการเขียนแผนงานโครงการ แล้วก็ การปฏิบัติจริงของการทำการเกษตรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูด ให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลากินพืชในบ่อดินนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำคู่มือทางวิชาการของสำนักงานทหารพัฒนามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าการ วิชาการเขาทำยังไง แล้วก็การปฏิบัติจริงมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลากินพืชในบ่อดินนะครับ อ่าตามหลักวิชาการเขาบอกว่ามันมีความสำคัญก็คือปลากินพืชประกอบด้วยปลาหลายชนิด เช่นปลาตะเพียนปลานิลปลายี่สุก เป็นต้นนะครับ ปลาเหล่านี้เป็นปลาพื้นบ้านและปลาเศรษฐกิจของคนไทย ประชาชนนิยมบริโภคกันอย่างแพร่แพร่หลายนะครับ เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตเร็วและเป็นที่ต้องการของตลาด สำหรับต้นทุนการผลิตก็ไม่สูงมากตอนนั้นการเลี้ยงปลาเหล่านี้จึงสามารถลดรายจ่ายได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ตามหลักวิชาการก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ปลาเหล่านี้พวกเหล่านี้จะเลี้ยงง่ายนะครับโตเร็ว เงื่อนไขความสำเร็จก็คือควร หนึ่งบ่อเลี้ยงควรทำน้ำเขียวเลี้ยงแพลงก์ต้นพืชนะครับทำและทำอาหารจากธรรมชาติจำพวกแพลงก์ต้นสัตว์ก่อนปล่อยปลาลงเลี้ยงอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ โดยการใช้มูลแห้งมูลสัตว์แห้งนะครับ อัตราส่วน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่และฟางข้าวแห้งอัตราส่วนหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ใส่สลับกันเป็นชั้นๆที่มุมบ่อโดยอาจทำเป็นคอกล้อมไว้การทำเช่นนี้จะทำให้เกิดแพลงก์ต้นต่างๆ และแพลงก์ต้นสัตว์เช่นไรแดงหนอนแดง โรติเฟอร์เป็นต้นนะครับซึ่งเป็นอาหารของลูกปลาและยังช่วยเพิ่มอัตราการลูกของรอดของลูกพันธุ์ปลาได้มากนะครับ อันนี้ก็เป็นตามหลักวิชาการเขาเขียนไว้นะครับแต่ว่าการปฏิบัติจริง เอ่อเวลาเรามีสระอยู่แล้วเราก็อาจจะทำยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงเราก็เลี้ยงได้เหมือนเดิมนะครับก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนเดิม บ่อเลี้ยงควรเป็นบ่อขนาดสี่ร้อยตารางเมตรจนถึงขนาดหนึ่งไร่หรือมากกว่านั้นความลึกของของบ่อไม่ ควรให้ลึกกว่าหนึ่งเมตรขึ้นไปใช้เลี้ยงลูกปลามีขนาดความยาว สามถึงห้า เซนติเมตรในการปล่อยสี่ สามถึงสี่ตัวต่อตารางเมตรหรือ ห้าพัน ตัวต่อไร่นะครับเขาหลักวิชาการเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าการปฏิบัติจริงเนี่ยเอ่อก็บ่อลึกหนึ่งเมตรก็ค่อนข้างจะตื้นอยู่นะครับสำหรับพวกผมเพราะว่า เวลาเราขุดบ่อเราก็ เอ่อไม่ได้ใช่ว่าจะเลี้ยงปลาอย่างเดียวเราก็จะนำน้ำในบ่อนั้นมาทำการเกษตรซึ่งบ่อของผมก็ขุดไว้ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับระยะลึกเพราะว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถใช้เลี้ยงได้เหมือนเดิม อ่า เราก็ใช้น้ำเลี้ยงปลาไปด้วยแล้วก็สูบน้ำรดต้นไม้ไปด้วยนะครับ ทีนี้ คงสภาพของสีน้ำให้เขียวอยู่ตลอดและระยะเวลาการเลี้ยงปลาเพื่อรักษาคุณภาพน้ำและเป็นแหล่งอาหารของปลาธรรมชาติได้ดีโดยการใส่มูลสัตว์แห้งหนึ่งถึงสองร้อยกิโลกรัมต่อไร่ทุก สองถึงสาม เดือนปริมาณแตกต่างกันไปตามสภาพของบ่อและความหนาแน่นของปลาที่เลี้ยงนะครับอันนี้ก็ตามหลักวิชาการเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าการปฏิบัติจริงเออก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับถ้าใส่ตามเขาได้ก็ดีนะครับ อ่าถ้าเราไม่สะดวกใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าทีนี้เขาบอกว่าอ่า การให้อาหารวันละสองเวลาเช้าเย็นในอัตรา สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวปลานะครับ รูปแบบบ่อที่ใช้ควรเลี้ยงมีระบบระบายน้ำที่ดีนะครับ หมายเหตุระยะ ใช้ระยะเวลาการเลี้ยง หกถึงแปด เดือนจะได้ปลาที่มีน้ำหนักห้าร้อยกรัมต่อตัวก็คือครึ่งกิโลนะครับอัตรารอดของปลาจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ โอเคอยู่นะครับก็ถือว่า เลี้ยงตามหลักวิชาการก็จะเลี้ยงได้ดีถ้าตาม ทำตามเขาได้หมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าเวลาเราเลี้ยงจริงๆเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามา อาจจะเป็นอาหารเราไม่เพียงพออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ ทำให้ปลาที่เราเลี้ยงไว้ไม่โตเต็มที่ขนาดนั้นนะครับ ปลาของผมเนี่ยที่เลี้ยงไว้เนี่ยส่วนมาก ปีหนึ่งยังไม่โตนะครับเพื่อนๆครับปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สามนิ้วเองนะครับปีหนึ่งที่เรา ปล่อยมาเลี้ยงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเราไม่ได้เร่งหัวอาหารขนาดนั้นนะครับก็คือถ้าอาหารธรรมชาติมันก็จะโตได้ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับ คือปลาเนี่ยปีแรกจะไม่โตนะครับแต่ว่าก็กินได้อยู่แต่ว่าไม่โตปลาจะเริ่มโตปีที่สองนะครับปีที่สองนี่ก็จะเริ่มมีตัวใหญ่เท่าฝ่ามืออะไรนะครับ มันก็จะประมาณนั้นส่วนปีที่สามถึงจะใหญ่เต็มที่นะครับแต่ว่าลูกปลาเนี่ยเขาก็จะมีมาตลอดนะครับเวลาในช่วงฤดูฝนหรือว่าฤดูเอ่อเนี่ยแหละครับฤดูการวางไข่ของปลา อ่าถ้าเราเลี้ยงปลาจำนวนเยอะๆเนี่ยลูกปลาปีที่สองเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับปีที่สองปีที่สามไม่ต้องซื้อแล้วเพราะว่าเขาก็จะไข่เองตามธรรมชาติอ่าตามหลักการเขาบอกว่าต้องเอามาผสมพันธุ์กันแล้วก็ค่อยปล่อยลงเพราะว่าอัตรารอดมันจะได้เยอะแต่ว่าความจริงแล้วเราก็ ยังไม่เชี่ยวชาญในการผสมพันธุ์ปลานะครับเราก็ใช้วิธีตามธรรมชาตินะให้ปลาผสมพันธุ์กันเองซึ่งก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับตามที่ผมทำมาก็ใช้ได้ดีเพราะว่าลูกปลามันก็เยอะอยู่มองเห็นปลาตัวเล็กโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยที่สังเกตดูนะครับปลาตัวเล็กที่ออกลูกเยอะจริงๆก็คือปลานวลจันทร์นะครับปลานวลจันทร์เนี่ยออกลูกเป็นฝูงเลยนะครับเพื่อนๆครับออกลูกเป็นฝูงก็คือ ออกเยอะมาก แต่ว่าปลานวลจันทร์นี่ค่อนข้างจะจับยากนะครับ เพราะว่า เขาจะอยู่ บริเวณในโคลนเขาจะกินโคลนข้างข้างล่างพื้นสระนะครับซึ่งพื้นสระมันจะ อยู่ลึกนะครับเนาะ ทีนี้เราจะหว่านแหใส่เนี่ย มันมันค่อนข้างที่จะหลบเร็วเพราะว่าเราหว่านแหลงไปปุ๊บเลยนะครับ กว่าแหจะจมลงพื้นนะครับมันก็ใช้ระยะเวลาซึ่งระยะเวลานั้นปลามันสามารถว่ายออกไปใต้แหได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการจับยากหน่อยนะครับนี่ซึ่งเป็นอ่าอ่าของน้ำลึกนะครับผม ทีนี้อ่าการลงทุนนะครับ อ่าอยากจะพูดอ่าถึงเกี่ยวกับการลงทุนว่าตามหลักวิชาการแล้วถ้าเราจะเลี้ยงปลากินพืชนะครับปลากินพืชใน บ่อนี่แหละ บ่อในสระน้ำเนี่ยมันจะใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่ก็คือหลักๆก็จะมีค่า พันธุ์ปลากินพืชนะครับจำนวน สามพัน ตัวนะครับพื้นที่ก็เกือบประมาณหนึ่งไร่นี่แหละครับ ค่าปลากินพืชเนี่ยประมาณ สามพัน ตัวหรือว่า สามพัน ตัวนี่ก็คือประมาณค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือตัวละห้าสิบตังค์นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับก็แล้วแล้วแต่ สถานที่ว่าอันไหนที่ไหนถูกที่ไหนแพงนะครับ แล้วก็ค่าอาหารปลากินพืชห้ากระสอบกระสอบละห้าร้อยบาท นะครับห้ากระสอบสอบละห้าร้อยบาทนะครับปลาประมาณนี้ก็จะเป็นเงินประมาณ สองพันห้าร้อย บาทแต่ว่าในส่วนนี้ของผมเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ใช้เงิน เสียค่าหัวอาหารนะครับ ค่าอาหารปลาเพราะว่าเราก็ใช้อาหารปลาตามธรรมชาติเพราะว่าเวลาเรามีสระเพื่อนๆอย่าลืมปลูกกล้วยไว้นะครับกล้วยเนี่ยเป็นอาหารปลาได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าอันนี้ครับต้นกล้วย เห็นไหมครับลูกเขาก็ได้กินนะครับแต่ว่า รากกล้วยเนี่ยเขาหยั่งมาถึงหยั่งมาถึงข้างล่างเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรากอ่อนปลากินพืชสามารถกินได้นะครับ ทีนี้ ขอไปครับ นอกจากรากเขาแล้วนะครับ ต้นกล้วยนะครับเพื่อนๆครับ เราก็ทิ้งลงในสระเลยนะครับอันนี้ตามหลักก็ต้องสับนะครับแต่ว่า พอสับจริงๆแล้วมันก็เสียเวลานะครับเราไม่มีเครื่องสับผมก็ใช้วิธีการโยน ลงทั้งลำต้นเลยนะครับอาจจะตัดนิดหน่อย โยนส่วนมากจะโยนลงทั้งลำต้นแบบนี้ พอ เพื่อนๆอาจจะถามว่ามันแล้วโยนทั้งลำต้นแบบนี้มันเขาจะกินได้ไหมปลากินได้นะครับปลาเพราะว่าดูสิครับเพื่อนๆดูดูใกล้ๆนะครับอ่า นะครับพอถึงระยะเวลาหนึ่งเขาก็ อ่าต้นกล้วยเขาก็จะเปื่อยนะครับเปื่อยพอเปื่อยเสร็จแล้วปลาก็กินได้ครับเหมือนฟางตัวนั้นนะครับฟางอันนั้นก็โยนฟางลงไว้ฟางที่แรกโยนลงไปเขาก็ยังกินไม่ได้ครับพอฟางเริ่มเน่าเปื่อยเขาก็จะเป็น เอ่อเป็นอาหารของปลาสามารถกินได้นะครับเราก็ประหยัดต้นทุน อันนี้ก็เป็นการประหยัดต้นทุนนะครับถ้า เพื่อนๆไม่เอ่อซีเรียสว่าอยากจะให้มันโตเร็ว หรือว่าเลี้ยงเพื่อการค้าขายอะไรอย่างนั้นเลี้ยงเพื่อกินอย่างเดียวนะครับก็ขอให้เอ่อ เอ่อเลี้ยงแบบผมก็ได้นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมาย เพียงแค่ เพียงแค่ว่าให้อาหารตามธรรมชาติตามที่เรามีก็คือต้นกล้วยแล้วก็ฟางแห้งหรือว่า เศษวัชพืชที่อยู่รอบขอบสระนี่นะครับเพื่อนๆครับ เศษหญ้าเศษอะไรเนี่ยก็ให้มันลงไปในสระแล้วมันก็จะเน่ามันก็จะเป็นอาหารปลาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวถ้าตามหลักก็คิดเป็นเงิน ก้อนละห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเอ่อ ก้อนละห้าสิบบาทจำนวนเอ่อห้าก้อนก็เป็นเงินสองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราก็ ส่วนมากเอ่อคนที่มีบ่อก็จะมีฟางข้าวอยู่แล้วเพราะว่าเก็บเกี่ยวข้าวเองนะครับเราเป็นมีทุ่งนาอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินอันนี้ มูลโคแห้งนะครับเขาบอกว่าให้ใส่มูลโคแห้งด้วย ห้ากระสอบสอบละห้าสิบบาทเป็นเงินสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ความจริงแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วครับมูลโคแห้งเราก็มีอยู่แล้วนะครับสรุปแล้วที่หลักๆถ้าเราจะใช้เงินในการทำจริงๆโดยที่ไม่มีอะไรมีอยู่ก็จะใช้เงินประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับต่อสระแต่ว่าถ้าเรา มี วัตถุดิบที่เป็นทางการเกษตรเหลืออยู่แล้วเราก็ ซื้อเฉพาะค่าพันธุ์ปลาก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็พอนะครับเราก็ซื้อแค่ปีเดียวนะครับเพื่อนๆซื้อแค่ปีเดียว ปีต่อๆมาเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเลยเพราะว่า เขาก็ออกลูกมาเองนะครับ นี่นะครับปัจจัยแห่งความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือนะครับเพื่อนๆครับ อ่ามันต้องมีบ่อบ่อน้ำเติมด้วยนะครับการเลี้ยงปลา บ่อน้ำบาดาลจากโซลาร์เซลล์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่ลงมาเติมในบ่อเพราะว่า มันน้ำมันจะได้ไม่แห้งนะครับแล้วก็เป็นการหมุนเวียนน้ำอยู่ตลอดเวลาเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับปลาเขาจะชอบอยู่แบบนี้นะครับโดยเฉพาะปลาตะเพียน จำเป็นอย่างยิ่งนะครับปลาตะเพียนเนี่ยจำเป็นต้องชอบอยู่น้ำที่มันไหลนะครับ ครับผม อันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดีๆดูดูดีๆให้เพื่อนๆดูอีกครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ